สวัสดีครับเสาร์วันอาทิตย์มื้อนี้ เก็บยางขายกันพี่น้อง วันนี้เก็บยางเก็บยางขาย วันนี้มีสมุนเด้มื้อนี้ สมุนกล้อง สมุนกล้องสมุนอิ่ม สมุนดาบุญ สามสมุน ได้ยักแถวแล้ว เลี้ยวบ่ล่ะ เลี้ยวแถวบ่เนาะ ให้พูดแล้วหรอบ่ลูก ฮะพีม ให้พูดแล้วหรอบ่ นี่ว่ามึงของแท้ นี่จัดกล่องเอ้า เออจะค่อยล้างออกลูก
รู้ได้หลังหอ
เออเอาไปทิ้งเดี๋ยวเอาไปทิ้งใส่กระสอบ นั่นเอาไปใส่ถังยกซอยกันกับพีม เช็ดละต้น ค่าแรงเท่าไหร่ค่าแรง
ร้อยหนึ่ง
ค่าแรงร้อยหนึ่ง ว้า โอ้ค่าแรงหนึ่งร้อย ไปเอาใส่เค้ก เหลือแถวนี่ไม่ได้เก็บแถวนั้นพอเก็บมาแล้ว กับแถวแม่เปิ้ล สมุนเยอะวันนี้สมุนเยอะ
อย่าวิ่ง
มาพ่อถือให้เอา เอาบ่อเหล็ก
ฮะ
ใส่เป็นอยู่บ่
ไม่ได้บอก
ลองมึง มันหนักเด้มันจีบว่าเขาดอก เอามืออะไรมันสิหลุด นั่นมันถือพ่อเห็นบ่มันแหลมเลยนี่เห็นบ่นี่เหล็กแหลม ไปเดี๋ยวพ่อถือให้ ไป พี่นบุญจะเอาค่าแรงเท่าไหร่
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยโอ้มีแต่คนละหนึ่งร้อย ได้เดี๋ยวจัดให้ ขอตาเสือเลยขอลุงเสือเลยคนละหนึ่งร้อย
อันนี้หนึ่งร้อย
ค่าแรงคนละหนึ่งร้อยไปขอลุงเสือเลย เอาก็จะเสร็จแล้ว อีกสองแถว อย่างขาวจั๊ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเอาเอาไม้ออกน้ำเออ หันลงไป หันมาพอ ไปอีกแถวนึงแถวนึงน้องกองกำลังเก็บ
แล้วอีกแถวนึงเหรอ
เร็วเร็วน้องกองเร็วเร็ว จะได้ค่าแรงแล้วเร็วเร็ว